ใครกำลังหารถซีดาน Luxury ซีดานที่นุ่มนวลแรงประหยัดที่สำคัญซ่อมพร้อมใช้ ต้องคันนี้เลยมือหนึ่ง หกล้านสองนะครับ นี่คือ Lexus RX สี่ห้าศูนย์ H ย้ำว่าเป็นปี สองพันสิบสาม สิบสี่ เป็นตัว Minor Change แล้ว ในตลาดแทบไม่มีเลยนะ มือหนึ่งออกมาหกล้านสองนะคุณ แพงกว่า Cayenne อีกนะครับ แต่ตอนนี้คุณสามารถซื้อสภาพพร้อมใช้นะครับ เราซ่อมไม่ครบ เปลี่ยนแบตไฮบริดครบหมดแล้วนะ เปลี่ยนแบตใหม่ แบตอย่างเดียวก็แสนแปดแล้วนะครับ ราคาพิเศษเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ช้าอดแน่นอน เราทำให้พร้อมใช้เลยครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ Lexus เป็นแบรนด์ High End นะครับของทาง Toyota เนอะที่ทำขายในยุโรปเขาขายดีมากในอเมริกานะครับสำหรับผมเนี่ยผมเทียบเป็นรถยุโรปนะครับเขาบอกเลยว่ามาตรฐานของรถอ่ะแทบไม่เหมือนรถญี่ปุ่นเลย คุณลืมความเป็น Toyota ได้เลย แต่มันมีข้อดีของ Toyota อยู่ในนั้นนะครับ Lexus นะทำตลาดด้วยกันหลายหลายหลายตลาดมากนะครับ แต่ segment นี้นะเป็น segment ที่ขายดีทั่วโลกนะครับ คือ Lexus RX นะครับ Lexus RX เนี่ยเป็น SUV Premium ห้า ที่นั่ง ในบาง gen ก็ก็จะมี เจ็ด ที่นั่งนะครับ ซึ่งแล้วแต่นะ ในอเมริกามีตัวท็อปบางตัวตัว gen ใหม่กว่านี้ เจ็ด ที่นั่ง แต่ผมบอกเลยว่าเป็น SUV Premium ที่ขับดี นุ่มนวล เป็น Lexus RX นะครับ Generation ที่ สาม นะ มีด้วยกันหลายเครื่องยนต์ แล้วก็มีออปชันให้เลือกนะครับ หลายแบบหลายการขับขี่มาก ตัวท็อปสุดของเขาก็คือตัวนี้เลยนะครับ คือ RX สี่ห้าศูนย์ H เป็นตัวรถที่ใช้เครื่องยนต์ สอง จี อาร์ เอฟ อี สามจุดห้า ของเครื่อง RX สามห้าศูนย์ มอเตอร์ไฟฟ้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สอง จี อาร์ เอฟ เอส อี นะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้แรงม้าจากโรงงานนะครับ มากขึ้นกว่าตัวเดิม ถ้าเป็น RX สามห้าศูนย์ เนี่ย แรงม้าโรงงานอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าแรงม้า ตัวนี้แรงม้าโรงงานอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้านะครับ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ แรงขึ้นกว่า RX สามห้าศูนย์ Lexus Hybrid เนี่ย จริงๆ มันมีมาเชื่อเพื่อประหยัดนะครับ เหมือนกับ Hybrid ทั่วไป แต่เอาจริงๆ มันเน้นมาเพื่อให้ performance ที่ดีขึ้น เพราะแรงม้ามากขึ้น ความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อคู่กับเกียร์ ซี วี ที คันนี้เนี่ยเราจัดการซ่อมให้ครบนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เครื่องยนต์เขาเสียนะนะครับ เครื่องยนต์เอาจริงๆคือเครื่องยนต์มันก้านขาด เราจัดการเปลี่ยนเครื่องยนต์คันนี้นะ ผมซื้อหัวตัดคันหนึ่งเข้ามาเลยนะครับ โดยเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันไมล์สี่หมื่นกว่า เดี๋ยวผมมีเอกสารให้ดูนะครับ เอาเครื่องยนต์สภาพดี เครื่องยนต์เราเปลี่ยนเครื่องยนต์เกียร์นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ ทุกคนจะกลัวเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดถูกไหมครับ คันนี้เราเปลี่ยนแบตไฮบริดของใหม่ในศูนย์แสนแปดกว่านะ เราสั่งเข้ามาเองนะครับ เป็นแบตแท้ เรารับประกันแบตเตอรี่ให้อีกสองปีนะครับนับจากวันที่ออกรถเลยมีอะไรเข้ามาหาผมได้เลยหรือคุณจะเสียเนี่ยเข้ามาหาเราได้เลยก่อนขายนะครับเราเช็คสภาพให้พร้อมหมดเลยนะคันนี้ใช้เวลาทำนานนิดนึงเนื่องจากว่าของมันหายากนะครับคันนี้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายครบใหม่ทุกอย่างสตาร์ทให้หมดแล้วนะครับหรือเช็คทั้งหมดกล่องอุปกรณ์ที่เสียเนี่ยเราจะการเปลี่ยนเนื่องจากว่าเรามีกล่องหรือถ้าใช้ไปจากนี้นะครับอะไรเสียเนี่ยบอกเราได้เรามีอุปกรณ์ให้ครบหมดเลยทุกอย่างมีครบเลยนะครับล่าสุดแอร์ แอร์เนี่ยเนื่องจากว่าตัวระบบแอร์เก่ามันดำมากนะครับเราจัดการเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับตั้งแต่ blower แอร์นะครับภายในนะแล้วก็คอมแอร์ระบบแอร์ทั้งหมดที่ดำเราจัดการล้างใหม่หมดเครื่องยนต์ช่วงล่างจัดการทำใหม่ให้หมดแล้วนะเขาใหม่แสนห้ากว่าเป็นรถศูนย์นะครับลืมบอกคันนี้เป็นรถศูนย์โตโยต้าข้อดีของมันคือมันคุณได้ใช้ map ของศูนย์โตโยต้า map มันก็ค่อนข้างเก่านะ ดังนั้นคันนี้เอาจริงเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องเกียร์เนี่ยคือไมล์แค่สี่หมื่นกว่านะครับเราการันตีได้เลยดังนั้นเราจัดการซ่อมให้ครบหมดแล้วนะครับจริงๆอ่ะไม่ได้มีอะไรชนหนักนะเราทำสีกันชนหน้าหลังให้ใหม่นะครับเก็บรายละเอียดให้ใหม่ครบภายในอย่างนี้ดีกว่าเราเราทำให้ใหม่จริงๆที่ผมนั่งอยู่เนี่ยจริงๆผมมีพลาสติกรองนะครับกลัวเลอะ บอกเลยนะเราทำให้ซ่อมให้ครบหมดแบบนี้นะครับไม่ต้องกังวลสำหรับคนที่ต้องการรถ เอส ยู วี Premium ที่ซ่อมง่าย อะไหล่ถามว่าแพงไหม มันแพงเท่ากับรถยุโรปแหละครับแต่เวลาคุณซ่อมทีนึงอ่ะมันไม่จุกจิกคุณเชื่อผม เวลาซ่อมทีนึงนะมันอยู่ได้นานครับดังนั้นรถคันนี้อะไรที่คุณต้องกลัวนะเครื่องเกียร์แบตเราจัดการให้ครบหมดแล้วนะครับระบบแอร์ก็จัดการให้ครบหมดแล้วนะคุณมีอะไรคุณมาหาผมได้เลยนะครับจริงๆเรามีอะไรคันนี้เหลืออีก คือกล่องอะไรผมก็มีหมดนะครับเครื่องเสียงตัวนี้เป็น Mark Levinson จากโรงงานมือหนึ่งหกล้านสองนะผมบอกเลยตอนนี้มือสองนะครับผมขายซ่อมพร้อมใช้เพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับหรือ add ไลน์เข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับอันนี้เราจัดการเอกสารให้ครบหมดเลยราคาเท่านี้ผมเปลี่ยนไฮบริดให้คุณไปเกือบ สองแสน แล้วอะแบตแท้ด้วย สภาพพร้อมใช้แบบนี้บอกเลยว่าช้าอดแน่นอนแต่เดี๋ยวโล่งๆเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับมีโหมดลับโหมดหนึ่งเป็นโหมดสปอร์ตนะจริงๆคุณสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับปรับเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยพอปรับโหมดสปอร์ตนะ โหมดสปอร์ตปุ๊บหน้าจอจะเป็นสีแดงมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูนะ เอาจริงนะครับ เหยียบปุ๊บเข้าโค้งนะ ผมทำช่วงล่างมาถือว่า คืองี้รถมันค่อนข้างสูงเนาะแต่ทำช่วงล่างมาแล้วนะผมรู้สึกว่ามันเกาะถนนดีมากนะครับอีกอย่างหนึ่งนะสเปคของเขาเนี่ยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเขาเคลมไว้ที่ประมาณ หกจุดแปด วินะครับเกือบเจ็ดวิ รถไซส์ประมาณนี้ผมว่าก็โอเคแล้วนะ ปรับเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยสิ่งหนึ่งที่รู้สึกคือมอเตอร์ไฟฟ้ากับ เครื่องยนต์นะครับทำงานเนี่ยมันมันเข้าโหมด power ตลอดเวลาเลย ถ้าคุณต้องการโหมดเร่งแซงนะ จริงๆเครื่องยนต์มันขับดีมากนะครับ เหยียบปุ๊บเนี่ยทำงานพร้อมกันแบบเต็มที่เลยนะครับ จริงๆตัวนี้มีโหมด Paddle Shift มานะเนี่ยผมเข้าโค้ง เนี่ย มันเป็นรถที่ถือว่าขับดีมากนะ ถ้าคุณนั่งคันนี้นะ รอบข้างนอกคุณจะมองเห็นชัดมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเก็บเสียงทุกอย่างนี่ดีมาก นี่จากที่ผมเปิดซันรูฟไว้นะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่มีซันรูฟนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวผมปรับโหมดธรรมดาออกก่อน โหมดธรรมดานะครับ กดที่ตัวฟังก์ชันตัวนี้นะ แล้วก็ปิดที่โหมดสปอร์ตนะครับ off ไว้ นะครับ ตัวนี้มีโหมด Eco Mode นะครับ ถ้าขับโหมด Eco ก็กดตรงนี้ ตัว Eco Mode ก็จะขึ้นแล้วนะ ปรับการขับขี่ได้สามโหมดนะครับ เป็น normal Eco normal แล้วก็ Sport นะ เนี่ย ถ้าเป็น Eco เนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ มันจะค่อยๆ ปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะครับ เกียร์สปอร์ตก็บวกลบตรงฝั่งนี้ได้เลย feeling หนึ่งที่ผมชอบนะ คือถ้าเป็นเครื่องไฮบริดนะครับ อัตราต่อเกียร์เนี่ย มันจะค่อนข้าง smooth เนี่ย คุณแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ แป๊บนึงนะหนาว เย็นมาก คือแอร์คันนี้หนาวเลยนะครับเราจัดการทำให้ครบหมดแล้ว คันนี้เนี่ย เบาะเนี่ยสภาพใหม่หมดเลยนะ เนื่องจากอย่างนี้เอาผมพูดตรงๆว่าผมมีอะไหล่หัวตัดนะครับ ผมมีชุดหนังเบาะนะครับ ที่สภาพดีมากอยู่แล้วของญี่ปุ่น ดังนั้นผมสับใส่เลย สภาพหนังเลยดีมาก อย่างที่สองคือถ้าใครต้องการเนี่ยจริงๆผมมีชุดดำอีกชุดหนึ่งนะ ลองทักเข้ามาดูได้ แต่ต้องเป็นชุดที่มีเบาะเย็นเบาะอุ่นแบบนี้นะครับ คันนี้ออปชั่นมีครบหมดเลยนะ มีเบาะเย็นเบาะอุ่นมาพร้อมนะครับซันรูฟมี ที่สำคัญคือเครื่องเสียงเป็น Mark Levinson เนี่ยผมใช้ cruise control นะครับแต่ผมเปิด cruise control มันก็ขับ ได้เรื่อยๆของมันอยู่แล้วเนาะ เอาจริงๆถ้าคุณไม่ได้เหยียบแบบโหมดสปอร์ตอะไรเมื่อกี้นะครับ มันก็กินน้ำมันระดับหนึ่งก็ประหยัดกว่า ตัว อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ระดับหนึ่งเลย ใช้ได้ยาวๆนะ แบตเตอรี่ไฮบริดมันอยู่ได้นะครับ จริงๆเนี่ยอยู่ได้นานมากนะ ห้าถึงเจ็ด ปีนะครับ ด้วย condition เดียวนะ คุณต้องใช้รถนะครับ บอกเลยนะ รถไฮบริดไม่ใช่แค่ Lexus นะครับ รถไฮบริด ทุกคันถ้าคุณไม่ใช้แบตคุณจะยิ่งพัง แบตเตอรี่ไฮบริดต้องเอามาใช้ ใช้คันนี้แล้วคุ้มจริงๆนะครับ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอช ปี สองพันสิบสาม ไมล์แสนห้าแต่เครื่องยนต์ใหม่เปลี่ยนแบตให้เรียบร้อยนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถดีกว่าครับ ว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างครับ
ครับมาดูสเปครายละเอียดของตัว Lexus อาร์ เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอช ตัวนี้เป็นรถ Minor Change เป็นตัวท็อปสุด รถศูนย์ด้วยนะ คันนี้ออกจากศูนย์หกล้านสองนะครับ ใครซื้อมือสองอะคุ้มมาก เพราะจริงๆเป็นรถที่ขับดี ไม่ได้ซ่อมแพงนะ แต่อันนี้เราจัดการซ่อมให้ครบหมดแล้วนะครับ ขับโคตรดีเลย แล้วมันนิ่มมากนะครับ แล้วก็ คันนี้เนี่ย เอาจริงคุณลองดูนะ มันเป็นหน้าใหม่ปี สองพันสิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะครับตัว Gen สามเนี่ย มันมีตัว Minor Change ตั้งแต่ปี สิบสอง เป็นขึ้นไปนะเนี่ยจะเป็นตัว Minor Change นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change แล้ว เอาดูง่ายๆ ไฟหน้านะครับ ถ้าคุณเล่น Lexus นะ ไฟหน้านะครับ ถ้ามี สาม ดวงอย่างนี้เมื่อไหร่ คือตัวท็อปสุดของ Lexus อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เนี่ย ตอนนี้ติดอยู่นะ นะครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะ ผมเปิดให้ดูนะครับ สภาพไฟสวยงามมาก คือตัวรถจริงๆ สภาพสวยเลยนะครับ เราจัดการเก็บสีกันชนหน้าหลังให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เนื่องจากว่าเอาจริงๆก็ต้องมีริ้วรอยการใช้งานบ้าง คุณดูนะครับ ตัว Minor Change นะ ต้องบอกก่อนว่าต่างจากตัวแรกเยอะนะครับ ไฟใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ไฟมันจะแหลมกว่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็น L Design L shape design นะครับ ตัว L เนี่ย สวยงามมากนะ ผมว่ามันแหลม Lexus หน้าแหลมๆนี้ดีนะครับ แล้วก็โลโก้จะเป็นโลโก้เนี่ย ที่เป็นตัว H แบบนี้นะครับ สวยงามเลย อุปกรณ์ทั้งหมดใช้งานได้นะครับ ทั้งหมดเลย เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดห้า วี หก นะครับ เป็นเนี่ย สอง จี อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะ ให้แรงม้าบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ถึง สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า คันนี้เครื่องตัวนี้นะครับ เราจัดการ service ที่ครบหมดแล้วนะ เครื่องตัวนี้พอดีเป็นเครื่องใหม่อย่างที่บอกนะครับ เครื่องเก่าพอดีลูกค้าเนี่ยเขาทำเครื่องพัง เราจัดการซื้อเครื่องจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่ครบหมดทุกอย่างนะครับ คอมแอร์เปลี่ยนแล้วนะครับ ระบบสายพานต่างๆเปลี่ยนครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็พวกยางแท่นเครื่องช่วงล่างเราจัดการเช็คให้ครบหมดแล้วนะครับ ดังนั้นใครเอาไปเนี่ยสภาพพร้อมใช้ได้เลยนะ ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบเก้า ตรงรุ่นของตัว สี่ห้าศูนย์ เอช นะครับ ตรงรุ่นเลย โช้คนะครับ จัดการเอ่อซ่อมมาหมดแล้วนะ โช้คเดิมเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ช่วงล่างผมจัดการเปลี่ยนบุ๊กปีกนกทุกอย่างเช็คให้หมดแล้วนะ อันนี้เราจัดการเช็คจาก No Name เองเลยนะครับ คันนี้จัดการซ่อมให้ครบหมดนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งนี้นะ กระจกนะครับ ก็เป็นกระจก Lexus คุณดูเนี่ย ให้ดูคิ้วต่างๆเนี่ย ดูนะ คิ้วโอเคหมดนะครับ ซันรูฟนะครับ ตัวนี้มีซันรูฟจากโรงงานมานะ นะครับ ให้ดูสีทั้งคันก่อน สีโดยรวมถือว่าโอเคนะ ไม่ได้มีริ้วรอยเลยหนักนะครับ รถสิบกว่าปีก็ถือการใช้งานบ้างนะ สภาพโอเคเลย เอาจริงถ้ามาดูตัวจริงจะรู้ว่าสีสวยมากนะครับ จัดการเนี่ยคุณดูสีซ่อมครบหมดแล้ว ตัวนี้นะครับ คิ้วมันจะเป็นคิ้วโครเมียมข้างล่างนะ ตัดออกมานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไฮบริดก็จะเขียนเป็นไฮบริดนะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับล้อยางทั้งสี่ด้านเท่ากันทั้งหมดนะ นะครับ ตัวนี้จริงๆมี keyless คู่หน้านะ ตัวนี้สตาร์ทอยู่นะครับ นะเก็บเสียงได้ดีมากๆนะครับข้างหลัง มาดูด้านหลังกันดีกว่าจริงๆก็คล้ายกับ อาร์ เอ็กซ์ สี่ เอ่อ สามห้าศูนย์นะครับ จริงๆตัว Minor Change เนี่ยอยากให้ดูเนี่ยง่ายดูง่ายอย่างดูไฟนะครับ ถ้าขีดขึ้นแบบนี้นะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะจะเป็นไฟตัว Minor Change นะครับ แอล อี ดี ข้างในเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะแต่ถ้าขีดยาวนะครับตัวไฟเป็นขีดยาวสองขีดเนี่ยจะเป็นตัวก่อน Minor Change นะครับ นี่ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี หมดแล้วนะ นะครับ ข้างล่างก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับ มาให้พร้อมเลยมาดูด้านท้ายนะครับ คันนี้นะ เปิดไฟฟ้านะครับ กดค้างได้เลยนะ นะครับ มีกล้องมองหลังจากโรงงานนะ คันนี้จริงๆอุปกรณ์มีครบนะครับอุปกรณ์ปิดกันกลิ่นมีนะแต่เนื่องจากว่าเราเพิ่งปิดฟิล์มมาเนี่ยเนี่ยผมเพิ่งติดฟิล์มให้ใหม่นะทิชชู่ยังอยู่อยู่เลยนะครับ รถ body เดิมนะให้ดูสีนะครับ ให้ดูสีเดิมๆเลยนะครับ รถ body สีเดิมๆเลยนะครับจริงๆตัวนี้สามารถพับเป็นสี่สิบ หกสิบแล้วจริงๆสี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบได้นะดึงตรงนี้ทีหนึ่งนะครับเนี่ยดึงตรงนี้ทีหนึ่งดึงฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ฝืดนะครับเนี่ยดึงไปได้นะจริงๆมันมันติดตรงนี้อยู่นะครับดึงได้พอกดดึงนะครับเนี่ยดึงตรงนี้ก็จะพับลงไปได้นะเราสามารถพับตรงนี้ลงไปเก็บของได้เยอะเลยนะครับได้กว้างเลยนะดังนั้นข้างในก็จะกว้างมากนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นถุงยางอะไหล่เนาะ ยางเดิมนะครับอุปกรณ์มีครบเราใส่น็อตให้ครบหมดแล้วเนาะ นะครับ ข้างใน สภาพดีเลยนะครับ เปิดไฟฟ้าด้วยนะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับข้างในเป็นยังไงบ้าง มาดูภายในของ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอช นะครับกุญแจอยู่นี่นะ คันนี้จะมี keyless นะครับเนี่ยล็อกนะครับแล้วก็ นะครับปลดล็อกเอามือจับเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะคันนี้ภายในนะครับสวยงามมาก ผมมีอะไหล่ของรถคันนี้คันนะครับพอดีผมได้เบาะเนี่ยอันนี้คือเบาะ เบาะเดิมนะครับต้องบอกว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมซื้อจากญี่ปุ่นมาซื้อเก็บไว้นะครับแล้วสีมันตรงพอดีเลย คืออันนี้คือแบบหนังสภาพดีมากนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ริ้วรอยพวกนี้เป็นริ้วรอยปกติของหนังแท้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ สภาพหนังทุกอย่างสวยเลยต้องบอกก่อนว่าตัวนี้จะเป็นตัวท็อปท็อปที่ออปชันเยอะสุดอ่ะเขาเรียกว่าตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน L นะครับเวอร์ชัน L คือเวอร์ชันแบบเหมือนคล้ายๆกับ Luxury อะนะ เพราะอย่างตัวนี้นะครับถ้าคุณเห็นเบาะเนี่ยตัวนี้จะเป็นเบาะเย็นเบาะอุ่นแล้วก็เป็นเบาะที่มีที่ปรับขานะดูนี่นะ เดี๋ยวนี่จะเห็นไหมครับตัวนี้จะปรับลงนะครับมันปรับได้ไม่เยอะหรอกแต่ถามว่ามันก็ช่วยดันตัวขาตรงนี้ให้สูงขึ้นได้เยอะนะครับ ขึ้น ลงนะครับดักหน้าถอยหลังนะ นะครับปรับหน้าแล้วตัวนี้ปรับหลังนะครับ นะแล้วก็ ลุมบ้า นี่ปรับ lumbar ตรงกลาง ต้องบอกอย่างนี้นะ คันนี้นะครับ ออปชันแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย คือผมเลือกสภาพที่ดีที่สุด <laughs> พอดีผมมีอะไหล่ของรถรุ่นนี้อยู่นะครับ สภาพโอเคเลยนะ ผมสตาร์ทรถก่อนนะ ร้อนมากเลยนะครับ กุญแจอยู่นี่นะ กุญแจจะเห็นไฮบริดจะมีสีน้ำเงินอย่างนี้ด้วยนะครับ สตาร์ทก่อน ดูหน้าจอนะครับ ตอนนี้จริงๆติดแล้วนะ แอร์ทำงานนะครับ ขึ้น ready นี่คือขับได้แล้วเนาะ นี่เงียบมากนะครับ ให้ดูตัวแผงประตูนะครับ แผงประตูจริงๆก็สภาพใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นที่เก็บของนะครับ มีเครื่องเสียง ตัวนี้เป็น Mark Levinson พร้อมหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ปรับออโต้นะครับ ปรับกระจกออโต้ทั้งหมดนะครับ พับกระจกนะ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ ลายไม้จะเป็นลายไม้สวยเลยนะนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ เมมได้สามระดับ เวลากดทีนึงเนี่ย มันไม่ได้เมมแค่ตัวนี้นะครับ มันเมมหมดเลยเนาะนะครับ วิธีการเซตก็แค่กดเซตทีนึงแล้วก็กดปุ่มทีนึงนะ เท่านั้นเองนะครับ เป็นออปชันในรถอันนี้กับ โอ บี ดี Trip ข้างบนนะครับ ความสว่างฝาท้ายไฟฟ้าที่ฉีดไฟหน้านะครับ อันนี้ที่เปิดที่เติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วเนาะนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ไฮบริดทำงานอยู่นะ เสียงเครื่องยนต์จะไม่มีเนาะ เดี๋ยวสักจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเสียงเครื่องยนต์ก็จะทำงานปกตินะ อันนี้ไฟตรงนี้เป็นไฟออโต้นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้วเนาะ ก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ ตามปกติ ตอนนี้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดพร้อมนะครับ ดังนั้นตอนนี้คือเอาง่ายๆว่าแบตทำงานได้ดีมากนะครับ เพิ่งเปลี่ยนเลย แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ย ผมเปลี่ยนไปได้ไม่เกิน สี่ร้อย โลเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือกดจากแบตไฮบริด เครื่องยนต์นะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนเครื่องยนต์อย่างที่บอกนะ ใช้เครื่องบนจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่สี่หมื่นกว่า เครื่องยนต์นี่เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่เกิน ห้าร้อย โลเลยนะครับ พอเปลี่ยนเครื่องยนต์เสร็จเราก็จัดการเปลี่ยนแบตนะครับ ซ่อมให้ครบหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะนะครับ ยกเว้นแค่ F Sport เฉยๆนะครับ อันนี้จะเป็นตัว L เขาเรียกว่าตัว Luxury เนาะ ก็คือภายในจะเป็นสีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น Luxury ภายในจะเป็นสีแดงนะครับ ก็พวงมาลัยจะเป็น F Sport ตัวนี้ก็จะมีออปชันส่วนใหญ่ครบหมดนะ ตัวนี้นี่จะเป็นไม่ได้สั่งงานด้วยเสียงนะครับ จะเป็นการที่เขาเรียก voice tag คุณต้องเมมเอ่อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูต้องใส่เสียงลงไปก่อนนะครับ เอาไว้ใช้กับโทรศัพท์เนาะ คู่กับโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันต่างๆนะ ฟังก์ชันต่างๆของรถนะครับ ตัวนี้ Park Sensor นะนะครับ กดลงมาเป็น Sport Mode สามารถกด Sport Mode ได้นะครับ เนี่ย อันนี้ Sport Mode จะเห็นจะเป็นสีแดงๆนะ พอ Sport Mode เนี่ยเหยียบแบบติดเท้าเลยนะครับ แบบที่เมื่อกี้ผมลองขับให้ดูนะ คือ สามร้อย แรงม้าเนี่ย ลงพื้นนี่ขับสนุกมากนะครับ อันนี้ก็สามารถปิดได้ ตรงนี้เป็น Eco Mode เปิดได้นะครับ เปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ Hybrid Snow นะ เอ เอฟ เอส นะครับ ก็เลี้ยว ไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวตามเนาะสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับนี่ฟังก์ชันต่างๆนะ นะครับตัวนี้มี Cruise Control มาให้พร้อมนะครับตัวนี้มีโหมดปกติกล้องตัวนี้นะครับ เป็นกล้องมองขวาเนาะมองทางซ้ายโทษทีนะครับเวลาเราถอยจอดตรงนี้ แต่จริงๆกล้องตัวนี้สามารถปรับเป็น auto หรือไม่ auto ก็ได้นะครับ มันเป็นมุมคล้ายๆกับ เหมือนมุมหลอกเวลาคุณจะถอยรถเข้านะให้ดูฝั่งนี้นะครับ ปรับเป็น auto ก็คือทุกครั้งที่เวลาจะเลี้ยวเนี่ยมันจะเปิดไฟแบบนี้ให้ auto เลยนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดต่างๆนะครับของตัวจอนะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะเดี๋ยวเราเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ท็อปสุดของตัวปีแล้วด้วยนะนะครับเป็นเครื่องเสียง Mark Levinson ด้วย จริงฟังก์ชันแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับอย่างที่บอกนะเวลาถอยหลังเนี่ยสามารถมีกล้องมองหลังนะครับซึ่งสามารถเช็ค นะครับ เนี่ยเช็คต่างๆฟังก์ชันข้างหน้าซ้ายขวาได้นะครับ เช็คจากพวกนี้ได้หมดเลยเนี่ยมันจะมีตรงนี้ให้เราเช็คนะครับ ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ แล้วก็กระจกนะครับก็เป็นกระจกตัดแสงด้วยเบรกมือนะครับตัวนี้จะเป็นเบรกมือที่เหยียบตรงนี้นะยังไม่เป็นออโต้โฮนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคอนโซลทุกอย่างสภาพดีมากนะครับ นะเนี่ยทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับเราติดฟิล์มให้ใหม่หมดแล้วเนาะติดให้ครบหมดแล้วนะครับเพิ่งติดเลย นะอันนี้จะเป็น นะครับ ที่ มองนะครับสามารถดันตรงนี้ออกมาได้ ดันออกมาอย่างนี้นะครับดันเข้าดันออกได้ นะเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ดันได้นะ โอเคตัวนี้เป็นซันรูฟนะครับสามารถเปิดปิดได้ เปิดปิดได้นะครับอันนี้ก็จะเปิดกระดกได้ นะครับปิดกระดกได้ นะครับแล้วสามารถใช้มือปิดตรงนี้ปิดลงมาได้นะครับคันนี้นะครับเป็นรถศูนย์นะ book service พร้อมหมดนะครับอันนี้เป็น manual นะคือผมเก็บไว้ในถุงเนื่องจากมันใหญ่มากนะครับเป็น manual ภาษาอังกฤษนะนะครับอันนี้จะเป็น manual ภาษาไทยนะ เนื่องจากว่าหนังพวกนี้เนี่ยนี่หนังของหนังเนี่ยหนังมันเริ่มยุ่ยหมดแล้วนะครับแต่เรามี manual แล้วก็ book service ของตัวรถนะครับอยู่ครบ นี่เป็น book ของตัวรถนะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะครับมี อยู่ครบนะ อันนี้ นี่พวกไกด์นะครับ quick guide ต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเล่มรถเนี่ยศูนย์เซ็ก Lexus นะครับมีประวัติเข้าศูนย์อยู่ข้างในนะ ข้างหลังนะครับมีประวัติเข้าศูนย์นะคือรถใช้ไมล์น้อยมากนะครับมีประวัติเช็คศูนย์ได้มีทั้งหมด manual ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับมีครบหมดเลยนะครับดังนั้นใคร ได้รถคันนี้ไปนะครับก็เช็คประวัติศูนย์ได้แต่เราซ่อมไม่ครบหมดแล้วมาดูด้านหลังกันนะครับตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะ ดูเบาะข้างหลังนะครับเป็นเบาะที่นั่งสบายที่สุดเลย นะครับเบาะจริงๆตัวนี้สามารถพับลงมาได้นะเนี่ยจริงๆพับพับลงมาได้นะครับจริงพับลงมาเสร็จนะครับหรือจะแยก แยกเป็นตรงนี้ออกมาเป็นสี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบได้นะครับพับตรงนี้ได้นะ จริงๆตรงนี้แนะนำเลยนะครับจริงๆผมมีพรมแต่ แนะนำว่าจริงๆตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ไฮบริดจะอยู่ข้างใต้นี้นะ สำคัญใครใช้รถรุ่นนี้นะครับอย่าให้อะไรไปปิดตัวนี้นะครับมันจะเป็น blower เหมือนระบายอากาศนะครับระบายความร้อนออกมาอย่างที่สองพยายามนะครับทุกเดือนเนี่ยหาที่ดูดฝุ่นนะมาดูดตรงนี้ออกมานะครับพวกนี้มันจะเป็นเนี่ยคุณดูนะจะเป็นรูแบบนี้นะครับ ดูดฝุ่นออกมานะครับเพื่ออากาศระบายได้ flow นะแบตจะได้ไม่ร้อนนะครับแบตเตอรี่อยู่ใต้นี้นะเราจัดการเปลี่ยนแบตให้ หมดแล้วนะครับตามรูปที่ขึ้นเราเปลี่ยนแบตใหม่ให้ด้วยนะ แบตจาก Toyota เลยนะครับนี่รถสามารถเอ่อเบาะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะตรงนี้แบตเลื่อนลงได้นะครับขึ้นไปนั่งกันดีกว่า ที่นั่งนะครับบอกเลยว่าเป็นรถที่สบายที่สุดแล้วถ้านั่งข้างหลังนะผมชอบสุดแล้ว ลืมบอกนะครับกระจกมันจะเป็นกระจกสองชั้นนะข้างหน้าสองชั้นนะครับ สบายสุดๆนะเก็บเสียงได้ดีมากนะครับขา คุณดูขาที่เก็บของทุกอย่างนะครับสภาพยังดีแอร์อยู่นี่นะ นะครับ ที่วางแขนนะสามารถตรงนี้ลงมานะครับ ยกตรงนี้ขึ้นมาได้นะ นี่ นะครับเบาะฝั่งนี้เอาที่หูดันหัวขึ้นมาได้นะครับไฟ นะ แล้วก็เบาะนะครับสามารถเอนนอนได้นะเนี่ย นี่ผมเอนผมเอนคุณดู ระยะมันหาได้เยอะมาก พอเอนปุ๊บนะครับ สบายมากเอาจริง สบายเยอะเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถเอนได้หรือพับได้นะ จะเบาะตรงนี้ลงมาก็ได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่านั่งสบายมากๆอันนี้คือพื้นที่สัมภาระที่ผมเอนนอนนะที่ผมนอนแบบสบายผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะครับตัวใหญ่มากนะ หนักร้อยหนึ่งอ่ะ มันเป็นรถที่ถ้าให้ผมนั่งข้างหลังเนี่ยผมชอบรุ่นนี้สุดแล้วนะครับขาแบบผมเอนได้สุดนะครับ feeling หนังนั่งสบายมาก และที่สำคัญอยากแรงตามสั่งได้ถ้าใครมีงบประมาณผมบอกเลยนะเล่น Lexus สี่ห้าศูนย์ เอช ไปเลยครับจบกว่าจบกว่าเยอะนะราคาตอนนี้นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เปลี่ยนแบตไฮบริดแท้นะครับของศูนย์ให้เรียบร้อยนะใช้ได้ยาวๆเลย นะครับบอกเลยช้าอดแน่นอนเดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถครับ
ครับได้เห็นรายละเอียดนะครับแล้วก็สเปคของตัว Lexus อาร์ เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอช ปี สองพันสิบสาม นะครับตัวนี้เป็นตัว Minor Change ก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วเนาะออปชั่นมีครบทุกอย่างนะครับเอาจริงเนี่ยตอนนี้ เครื่องยนต์เดินนิ่งแบตตอนนี้ทำงานได้หูแบต คุณ ผมก็เคยขับรุ่นนี้มาหลายคันนะ พอคุณเปลี่ยนแบตใหม่อ่ะผมบอกเลยว่ามันเสถียรมากมันเสถียรความหมายคือเวลาจอดเฉยๆนี่มันนิ่งมากนะครับเวลาออกตัวเนี่ยคือรู้เลยว่า มันประหยัดมากเพราะแบตมันทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาจริงนะใครจะซ่อมรถนะผมแนะนำว่าซื้อรุ่นนี้นะครับกัดฟันเปลี่ยนแบตแท้ไปเลยครับ ทักก็มาหาเราได้เรามีราคาประหยัดกว่าศูนย์นะเดี๋ยวคุณจะซ่อมแบตก็คุยกันได้นะครับแต่ถามผมว่า
สำหรับผมถ้ามีงบ ซื้อรถรถมือหนึ่งมันหกล้านเป็นแบตแสนกว่าบาทผมว่ามันก็ reasonable แต่ถ้าสมมติคุณงบประมาณไม่ถึงซื้อแบบนี้จบกว่าครับซ่อมมันครบหมดแล้วนะครับ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอช นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับรถซ่อมครบเปลี่ยนแบตครบราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ค่าแบตก็แสนกว่าบาทแล้วเนาะ นะครับใครสนใจครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับหรือใครจะซ่อมรถนะซ่อมรถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง นะครับหรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายฝากติดตามช่อง Know Name ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ช้าไม่ทันนะบอกเลย